นะครับแผนรายได้เขาเรียก Best Power Plan เห็นไหมครับแผนการตลาดหรือแผนการจ่ายผลตอบแทนให้กับมวลสมาชิกนะครับเรามาดูเลยครับทุกอย่างมีการเริ่มต้นไหมครับ
มี
ต้องมีการเริ่มต้นจริงไหมเราลงทุนเท่าไหร่ครับ
200
200 บาทเยอะไหมครับ
ไม่เยอะ
รุ่นผมสมัคร300นะครับ พี่250รุ่นที่ผมสมัครครั้งแรกคือ300 บาทมีกระเป๋ามีหนังสือไหมครับไม่มีครับผม ไม่มีจริงๆครับ เห็นไหมครับรุ่นนี้ทำไมสบายเหตุผลเพราะอะไรเพราะทุกอย่างทำไมทำแล้วสำเร็จไวทำแล้วทำไมประสบความสำเร็จได้ไวเพราะอะไรทราบไหมครับเพราะว่าบริษัทเราทุกอย่างองค์ประกอบครบหมดไหมครับ
ค่ะ
ผู้นำก็ประสบความสำเร็จเยอะจริงไหมครับเมื่อสมัยก่อนนะสมัครเดือนนึงคุณคิดดูว่าสมัครกี่รหัสเดือนนึงยังมีคนสมัครยังไม่ถึง 4-5 รหัสเลยอ่ะเดี๋ยวนี้เดือนสมัครเท่าไหร่อ่ะคุณลองคิดดูซิเห็นไหมครับนี่แสดงว่าหนึ่งเราต้องตั้งใจในความอดทนของเราอ่ะนะครับพอมาเดี๋ยวนี้คนสมัครเดือนละกี่คนอ่ะเป็นพันนะคุณไม่ใช่เล่นๆนะนี่คือการเจริญเติบโตของบริษัทเรานะครับตอนนี้ลงมาสมัครลงมาเหลือ200 บาทดีไหมครับ
ดี
ตลอดชีวิตไหมเขาให้เราตลอดชีวิตคำว่า200
ตลอด
บาทเนี่ยผมบอกได้เลยประธานช่วยเรานะให้เรามีรายได้ให้เรามีงานทำถ้าค่าสมัครแพง ใครจะมาสมัครคุณว่าจริงไหมครับ ใช่ไหมครับแค่200ผมถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับได้หนังสือได้กระเป๋าไหมครับ
ได้
หนังสือเล่มนี้นะครับผมบอกทุกครั้งเลยนะเวลาเราลงทำงานหนังสือเล่มนี้คุณต้องสปอนเซอร์คนนะหนังสือเล่มนี้คุณต้องเปิดใช้งานนะครับเพราะเขาให้คุณเอามาใช้งานไม่ใช่ให้คุณไปวางไว้เฉยๆนะครับในหนังสือเล่มนี้จำหนึ่งความสวยงามความมั่นคงของบริษัทผู้ประสบความสำเร็จมีอยู่ในหนังสือเล่มนี้หมดเลยเขาเรียกว่าขายตัวเองตัวเองอยู่ในหนังสือไหมครับ ตัวคุณเองยังไม่อยู่ใช่ไหมครับและคุณคิดว่าอีกหน่อยคุณจะอยู่ในหนังสือไหม
อยู่
อยู่ผมอยู่ในหนังสือนะเหมือนกับผมขายตัวผมเองนะเห็นไหมครับห้าขายอ่ะขายตัวเอง ขายสินค้าขายบริษัทขายแผนขายอะไรครับขายระบบ นี่คือห้าขายคุณต้องขายให้ได้ห้าขายมันอยู่ในนี้หมดเลยในหนังสือเนี่ยผมบอกให้ก็เอาหนังสือนี้ไปอ่านทำความเข้าใจกับหนังสือให้ได้ครับนะครับเพราะหนังสือเล่มนี้ถ้าเราไปพูดปากเปล่าคนก็เชื่อถือเราไหมแต่ถ้าเรายืนยันตัวตนผมได้รถอยู่ในนี้เขาเชื่อไหม
เชื่อ
ผมได้เที่ยวอยู่ในนี้เขาเชื่อไหมเขาก็เชื่อจริงไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับหนังสือเล่มนี้สำคัญนะครับฝึกพูดฝึกอ่านให้ได้ฝึกแนะนำให้ได้อย่าไปพูดปากเปล่านะครับต้องทำให้เขาเห็นให้เขาเห็นด้วยตัวเขาเองเขาจะเชื่อมั่นในตัวของเขาเองคุณว่าจริงไหมครับนะครับเสร็จผลตอบแทนทั้งหมดเขาจะให้เรา8
จริง
ข้อบางทีเราไปชวนเขาสมัครแล้วเนี่ย สมัครแล้ววันนี้เขาไม่ซื้ออะไรเลย จริงไหมครับเพราะเหตุผลว่าอะไรที่เขาไม่ซื้อเพราะสำคัญอยู่ที่ตัวเราที่สุดเลยนะสำคัญที่ตัวเราที่สุดคุณถ้าเขาไม่ซื้อสินค้าใช้คุณต้องมอบคุณต้องพูดถึงผลประโยชน์ที่เขาจะได้อะผลประโยชน์ที่เขาจะได้จะมีอะไรอะจริงไหมถ้าให้เขาสมัครแล้วโดยเราไม่พูดถึงผลประโยชน์ที่เขาจะได้เลยเขาไม่รู้นะทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเราต้องเป็นคนแนะนำและเปิดโอกาสให้เขาครับรู้ว่าผลประโยชน์ที่คุณจะได้คืออะไรจริงไหมครับผลประโยชน์เห็นไหมครับดูครับข้อที่หนึ่งซื้อกินซื้อใช้ได้ส่วนลดไหม
ได้
เอาไปแนะนำได้กำไรไหม
ได้
เห็นไหม20-50% เยอะไหม
เยอะ
เยอะนะคุณดูครับยกตัวอย่างกาแฟห่อนี้ เราไปขาย เราขายข้างห่อไหมครับ950ใช่ไหมเก่งไหมครับเพราะเขาไม่ทำบัตรส่วนลดเราก็นำเสนอเขา950นะครับแต่ถ้าเราเป็นหุ้นส่วนแล้วอะอยู่ที่780ใช่ไหมครับ ไปขายได้กำไร770ใช่ไหม แต่ถ้าซื้อกินซื้อใช้ได้ส่วนลดไหมครับ170มีคะแนนให้ไหมครับ202คะแนนเห็นไหมครับ ถ้าเราคุณง่ายๆทุกวันนี้คนกินกาแฟอันดับ2รองจากน้ำนะคุณ ทำยังไงอ่ะทำอย่างไรที่เราจะมาเปลี่ยนกาแฟทั่วไปให้เป็นกาแฟเราอ่ะให้เป็นกาแฟตัวนี้ทำอย่างไรเราต้องกินก่อนไหม เราต้องกินเองก่อนเวลาพูดก็พูดด้วยความเชื่อมั่น อย่างผมเนี่ยทำไมผมไม่เปลี่ยนกาแฟคนอื่นได้อ่ะตะกี้ผมมาจอดรถผมจะคุยกับคนได้เลยอ่ะเดี๋ยวว่างไหนมานั่งกินกาแฟกันนะเห็นไหมมันยากตรงไหนอ่ะเพราะมองมา 2-3 วันแล้วสร้างสายสัมพันธ์สิคุยกับเขาสิไม่ใช่เดินผ่านเขานี่เรื่องจริงนะเนี่ยผมคุยกับเขาเมื่อก่อนที่รถมาจอดเนี่ยจอดที่จะมาบรรยายเนี่ยเห็นไหมครับ คนคือสินทรัพย์ของเราถ้ามีโอกาสมีจังหวะให้คุยมีโอกาสมีจังหวะให้คุยคุยเพื่ออะไรครับเพื่อเปิดโอกาสเพื่อต่อยอดธุรกิจเพื่อสร้างสายสัมพันธ์ของเรากับเขาขอบคุณครับจริงไหมนะครับกาแฟตัวนี้ผมบอกมี200ถ้าคุณแนะนำกาแฟเขานะครับได้วันละ10ห่อคุณได้กำไรเท่าไหร่ครับ10ห่อคุณได้เท่าไหร่ครับ1,700แล้วคะแนนขั้นต่ำวันเท่าไหร่300ใช่ไหมครับคุณได้วัน 1,700เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะมันอยู่ที่ตัวเราทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราอย่างเดียวขึ้นอยู่กับตัวเราอย่างเดียวว่าเราจะกล้าแนะนำสินค้าเขาหรือเปล่าจริงไหมครับแต่ถ้าเรามานั่งฟังมาเรียนรู้และกินด้วยอย่างเนี้ย ถามจริงหนึ่งกล้าแนะนำไหม กล้าแนะนำคนไหม กล้าใช่ไหมครับถูกต้องเราปรบมือครับต้องกล้าสิครับเพราะมันกินดีอ่ะ เราแนะนำเขาจะซื้อเขาซื้อก็ถือว่าเขาโชคดีเขาไม่ซื้อเรื่องของใคร เรื่องของเขาไม่ใช่พอเขาไม่ซื้อกินเราไปโมโหเขาไม่ได้นะที่บอกว่าโง่ชิบหายเลยทำไมไม่ซื้อห้ามพูดเด็ดขาดนะคุณ เขาไม่สมัครโง่ชิบหายเลยมีโอกาสดีๆให้มึงสมัครทำไมไม่สมัครวะ เอาจริงๆนะคุณไม่ว่าเขาไม่ได้เลยนะลูกค้าคือพระเจ้า เรื่องจริงครับลูกค้าสำคัญที่สุดในการทำธุรกิจเพราะเรากำลังทำธุรกิจใช่ไหมลูกค้าจะบ่นนิดบ่นหน่อยจะว่าตินู่นตินี่คุณมีหน้าที่คือต้องเงียบครับครับครับอย่างเดียวครับอย่างเดียว จริงไหมครับห้ามเถียงห้ามนู่นอย่างเดียวไม่ได้ครับอย่าปล่อยให้ลูกค้าหลุดมือไปนะผมบอกให้นะเพราะลูกค้าสำคัญที่สุดในการทำธุรกิจเพราะสินทรัพย์ของเราคือคน เครือข่ายคือคนถ้าไม่มีคนทำธุรกิจไม่ได้นะเก่งอยู่คนเดียวเลยเหรอสาธิตแม่ก็คนเดียวปริศนาก็คนเดียวเขียนแผนก็คนเดียวผู้สินค้าคนเดียวเหนื่อยไหม
เหนื่อย
ทำไมไม่ส่งต่อให้คนอื่นล่ะ ทำธุรกิจเราต้องส่งต่อให้คนอื่นด้วยนะให้เขาเก่งเหมือนเราให้เขาเก่งให้ได้จริงไหมครับ ที่สำคัญที่สุดคือตัวเรานะครับต้องส่งต่อให้ได้ นะครับผมพยายามจะส่งต่อตลอดสำหรับทีมงานหรือ sideline ผมผลักดันตลอดนะครับเวลาขึ้นเวทีมาบรรยายผมก็ปรึกษาแกนไดมอนด์แล้วนะครับวันนี้จะทำอย่างนู้นอย่างนี้ดีไหมเราก็ปรับจากเอาคนจากที่เคยนั่งฟังขึ้นมาบ้างสับขึ้นมาบ้างเนี่ยเขาจะได้ไม่เบื่อไม่ใช่ผมนั่งฟังมึงก็พูดอยู่คนเดียวกูเบื่อใจหายอยู่แล้ว จริงแล้วแบบที่นี่ไม่มีใช่ไหม
ไม่
เออใช่ที่อื่นมีผมไปที่อื่นผมก็บอกที่นี่ไม่มีมีแต่ที่อื่นเหมือนกัน เห็นไหมครับคะแนนที่ดีนะครับเขามาคิดเป็นโบนัสให้เราในข้อที่2เขาบอกว่าโบนัสคะแนนส่วนตัว 20% ถ้าซื้อสินค้าใช้ 1,500 PV ได้รับโบนัสคืนที่ 20% ได้ทันทีเลยครับซื้อกินซื้อใช้มีรายได้คืนกลับแต่โบนัสข้อ1ข้อ2เหมาะสำหรับคนชอบขาย สำหรับคนชอบซื้อ แต่ถ้าคนชอบขยายเราต้องมองข้ามข้อ1ข้อ2ไปนะครับจริงไหม เนี่ยข้อนี้ที่สามารถทำให้ผู้นำประสบความสำเร็จเพราะผู้นำจะมาตายอยู่ข้อ3หมดเลยนะครับแต่เมื่ออธิบายตรงนี้ว่าเราต้องมี 1,500 นะครับถึงสอบได้ แต่ถ้ามี 1,499 สอบได้หรือสอบตกครับ
สอบตก
สอบตกพยายามตรวจส่วนตัวเองให้ได้ให้ผ่านก่อน เราต้องหายใจตัวเองก่อนให้ได้ 1,500 นะครับผมจะบอกให้จริงไหมครับถ้าเราหายใจครบ 1,500 เสร็จแล้วเรามีออกซิเจนเหลือใช่ไหมจริงไหมเอาออกซิเจนเนี่ยไปช่วยทีมงานเราที่เขาหายใจยังพะงาบพะงาบอยู่ยังไม่ถึง 1,500 เลยไปช่วยเขาได้ไหมไปช่วยเขาครับถ้าเขาทำงาน คุณต้องช่วยเขาเพราะเขาคือองค์กรของเราแต่ถ้าเขาไม่ทำงานอย่าไปให้เด็ดขาดนะ พวกนี้จะร้องขอตลอด ไม่ผิดแค่เลยเหรอคะแนนขายเข้ามุ้งเฮ้ยมันไม่ใช่นะเว้ยธุรกิจใครวะเนี่ยธุรกิจของเราผมพูดตรงไปหรือเปล่าครับ ผมพูดเรื่องจริงนะอย่าทำอย่างนั้นครับผม เราต้องดิ้นให้เต็มที่อ่ะเห็นไหมครับเราต้องดิ้นตัวเองให้เต็มที่เลยนะครับอย่างผมเนี่ย 1,500 ปิดยอดมาเสร็จปุ๊บไม่กี่วันผมติด1,500ผมแล้ว ผมติดคนเดียวอ่ะ ผมบอกคุณเลยนะผมไม่ได้ทำ1,500ผมส่วนตัวคนเดียวนะผมมาจากไหนครับจากการที่ผมชวนคนและผมจะให้เบอร์ไว้ น้องเข้าไปซื้อสิน้องไปสมัครซื้อรหัสพี่ไปซื้อใช้ดิรหัสเราใช่ไหมซื้อรหัสเราใช่ไหมช่วยเราทำ1,500ได้เราจะทำยังไงก็ได้ครับเพื่อให้เขาได้ใช้สินค้าเราแต่เมื่อเขายังไม่สมัครเฮ้ยสมัครสิดีจะตายทำไมไม่สมัครวะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเขาไม่พร้อมอ่ะเอาจริงไหมคุณบางครั้งเขาไม่พร้อมอย่าบังคับให้เขาสมัครเด็ดขาด ถ้าเราได้เข้ามาเราไม่ได้ใจเข้ามาได้แต่วิญญาณมามันอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ จริงไหมครับมันไม่ใช่นะคุณโดยเขาพร้อมเลยว่าถ้าพร้อมให้เขาสมัครด้วยความตั้งใจของเขาเลยเดี๋ยวเขาจะเข้าระบบของเขาเองคุณว่าจริงไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปบังคับเขาเขาหนีคุณแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับถ้ายังไม่สมัครไม่เป็นไร หนึ่งถ้ายังไม่สมัครไม่เป็นไรนะเอารหัสพี่ไปซื้อก่อนนะครับถ้าใช้ดีใช้ดีกินดีนะเดี๋ยวกลับมาหาพี่นะเดี๋ยวพี่มอบผลประโยชน์ให้น้องหนึ่งเลยนะมอบผลประโยชน์การทำธุรกิจให้น้องหนึ่งด้วยอย่างนี้ดีไหมครับ
ดีค่ะ
เนี่ยมันเป็นการทำงานพื้นฐานที่แบบว่าแล้วแต่ใครชอบทำแบบไหนใครจะทำแบบไหนก็ทำไปนะครับผมชอบทำแบบนี้ผมก็ทำแบบนี้แต่สถานการณ์มันเปลี่ยนมันอาจจะเปลี่ยนไม่ตามและโอกาสตามและจังหวะจริงไหมครับโอเคนะครับข้อหนึ่งข้อสองผมสำหรับคนกินใช้เฉยข้อถ้าเราชอบขยายต้องทำข้อนี้ครับผม นี่ โบนัสจากการสร้างทีม 54% ให้คุณเยอะที่สุดคุณไม่ใช่ได้ 54% นะคุณได้ 100% เต็มนะท่องเที่ยวอยู่ในนี้หมดเลยนะที่จะเป็นข้อโปรโมชั่นต่อไปเห็นไหมครับเขาบอกว่าตัวเราทำส่วนตัวเท่าไหร่ครับ
1,500
ชัดไหมครับเนี่ย
ชัด
เพราะว่าขอจากท่านประธานมาเพราะทีแรกมันใช้ไม่ได้เลย
ใช่มีลูกน้ำ
เพราะมันมาตั้งแต่เริ่มต้นมาตั้ง7 ปีแล้วอ่ะมันก็ต้องชราลงไปมันต้องเสื่อมลงไปจริงนะพอได้เปลี่ยนมาแล้วดูดีไหมดูชัดไหมแล้วเฉพาะคนพูดชัดไหม
สวย ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยไหมครับรายได้แล้วครับเขาบอกว่าเราทำแค่ส่วนตัวแค่1,500เฮ้ย1,500รักษายอดเหรอ ไม่ใช่นะครับถ้าคุณไม่ซื้อสินค้าที่ Best Power ใช้คุณก็ต้องซื้อสินค้าใช้ตามห้างทั่วไปจริงไหมครับ
จริง
แล้วคุณได้อะไรคืนจากการซื้อตามห้างเหล่านั้น
ไม่ได้อะไรเลย
เพียงแค่เปลี่ยนมาที่ Best Power ซื้อสินค้าจำเป็นต้องใช้ใน Best Power เรามีครบหมดเลย4หมวดหมู่จริงไหมครับคุณซื้อแค่1,500เป็นเงินประมาณแค่
จริง
4,000 กว่าบาทเองแล้วแต่สินค้าราคาสินค้าจริงไหมถ้าสินค้าทำธุรกิจราคาคะแนนสูงไหม
จริง ค่ะ
ทำแค่1,500เป็นเงินประมาณ 4,000 กว่าบาทเองนะครับกินดีใช้ดีบอกสิครับ ไม่รู้จักใครเลย ไม่เคยคุยกับใครเลยอยู่แม่คนเดียว อยู่เขาเรียกว่าอะไรอะโลกส่วนตัวสูงไม่มีเคยถามมีรู้จักคนสัก5 คนผมไม่รู้จักใครเลยคุยก็ไม่เป็นพูดก็ไม่เก่งถามว่าคนเหล่านั้นอยู่ที่ไหนวะแถวบ้านผมนั่นแหละ แม่บอกพูดไม่เป็นพอไปชวนพูดไม่เป็นพูดไม่เก่งไม่รู้จะไปคุยกับใครเห็นไหมผมชวนมันชวนได้ที่หนึ่งมันว่าไงไหมไม่รู้จะไปคุยกับใครเสร็จปุ๊บผมเดินออกจากบ้านแม่โดดไปข้างบ้านไปนั่งคุยเลยชอบนินทาชาวบ้านเคยเห็นโลกไหมจุกจิกจุกจิกจุกจิกคนนู้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้นเห็นไหมว่าเห็นไหมครับเนี่ยคือเขาปฏิเสธเราแล้วเราไม่ต้องไปสนใจเราชวนคนที่เรารักศรัทธาใกล้ชิดเขาเกรงใจเราชวนเขามาให้เขาเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเฉยๆเท่านั้นเองไม่ต้องมาบอกว่ามาทำ Best Power แล้วรวยห้ามพูดเด็ดขาดเลยเพราะคำว่าเครือข่ายคำว่ารวยเขาเจอกันมาเยอะหรือยัง แล้วมันรวยไหม มันไม่รวยแต่มาทำเบสและตั้งใจทำที่มันรวยจริงไหมครับวันนี้มีคนชื่อรวยอยู่ในที่นี้ด้วยนะถ้าผมเป็นคนชื่อรวยเลยครับ น้อยบรรยากาศ นะครับกินดีใช้ดีบอกต่อแนะนำคนติดตัวเราครับ1 2 3 4 5 คน ของเขามี1,500หมดใช่ไหมครับติดตัวเราเขาได้ตังค์ไหม เขาได้ตังค์ไหมเขาได้ตังค์ครับเพราะเขามี1,500เขาได้คนละ300
ได้
300เราได้ไหม
ได้
เราได้ในชั้นที่หนึ่งเขาให้เรา 14% ชั้นที่หนึ่ง14ชั้นที่สอง10ชั้นที่สาม10 4 8 5 8 6 4เขาจ่ายเรา6ชั้นลึกอ่ะคุณคิดว่าดีไหมอ่ะเขาจ่ายแบบนี้เลยรวมแล้ว
ดี
54% เขาจ่ายให้กับเราอ่ะเพราะทำไมเขาจ่ายให้กับเราเพราะบริษัทเราไม่มีโฆษณาใช่ไหมเอาตัวเราเป็นบรรทัดฐานในการแนะนำและบอกต่อบุคคลเหล่านี้เขากินดีใช้ดีเขามีเพื่อนเขาบอกนะเขาก็บอกมาตามระบบของบริษัทตามระบบของคำว่าเครือข่ายใช้ดีแล้วบอกต่อใช้ดีแล้วบอกต่อวันนี้ถ้า Best Power บอกต่อคนไม่ได้จะมีวันนี้ไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีนะแสดงว่าสินค้าต้องดีใช่ไหม
ค่ะ
แผนต้องโอเคทำไม่ได้จริงใช่ไหมครับเนี่ยคนก็ถึงบอกต่อเพราะเขาอยากเปลี่ยนชีวิตเหมือนกันจริงไหมครับสมัยที่ผมมาทำผมก็นั่งฟังอย่างนี้นั่งปรบมือจนเจ็บมือคิดดูสิเยี่ยวเยี่ยวอยู่แต่ข้างหลังนะถามว่าเรายังไม่สำเร็จใช่ไหมก็ต้องอยู่ในระบบต้องอยู่ในองค์ประชุมต้องอยู่ในรอบประชุมของบริษัทเขาจัดไว้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็สามารถทำให้ผมมีความสามารถที่ทำธุรกิจ Best Power ได้เห็นไหมครับเพราะก็ไม่ได้เป็นคนเก่ง มาฝึกเราตรงนั้นนะพี่จริงไหมวันนี้เราไม่เก่งเราฝึกได้ไหมเดี๋ยวเราก็เก่งพี่เชื่อผมสินะครับฝึกทุกวันแล้วเก่งเองนะครับโบนัสข้อที่3โบนัสการสร้างทีม 54% นะครับต้องมีส่วนตัว 1,500 นะ ต้องมีนะครับไม่ข้างล่างเต็มเลยนะคะแนนเป็นแสนเลยนะส่วนตัวแม่ไม่มีสักคะแนนจบเลยนะเสียดายไหม เสียดายไหมครับเพราะคุณไม่ปิดตัวเองใช่ไหมครับถ้าคุณไม่ปิดตัวเองแต่ข้างล่างมันทำกันแทบตายแล้วจะเอาเงินจากเขาเหรอ มันทำได้ครับตรงนี้มันอยู่แถวห้วยขวาง แถวลาดพร้าว ไอ้สามขาล่าวิญญาณสองขาสยองขวัญ เก่งแล้วป่ะแต่เราไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องทำเพราะมันเป็นผลงานของเรา เก่งไหมครับถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ถ้าเราทำเราได้ทั้งหมดเลยคุณเอาไหม ต่อไปจะ6ชั้นได้ต้องใช้ระยะเวลานะใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆทำเรียนรู้และลงมือทำเรียนรู้และลงมือทำสร้างองค์กรห้าสายงานให้แข็งให้เขาเข้มแข็งเขารู้งานแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาแตกของเขาเองโดยธรรมชาติอยู่ที่เราคอยดูแลเขาให้ดีครับ5 คนวันนี้ชวนคนมา5 คน เอามานั่งนี่เลย5 คนแต่ก่อนที่จะมา center นะครับเอาธูปมาคนละดอกแล้วจุดธูปหลัง center เฮ้ยมึงอย่าเลิกนะมึงอย่าเลิกมึงอย่าเลิกนะมึงอยู่กับกู5 คนนะให้แข็งเลยนะมึงอย่าเลิกนะอยู่จนตายเลยนะถ้า5 คนมันไม่เลิกโตไหม
โต
โตไหม
ค่ะ
นี่ข้อนี้สำคัญที่สุดนี่คือแผนข้อ3 54% นะครับขอให้คุณตั้งใจทำให้ได้เข้าใจข้อนี้คุณจบแล้ว คุณทำสำเร็จแล้วเข้าใจข้อนี้เพราะคุณเข้าใจข้อนี้มันเงินนั้นไม่เลิกหรอกคุณไม่จริงไหมนะมันเงินมาอยู่ข้อนี้เยอะเลยนะเราดูต่อครับเขาบอกว่าทุกบริษัทหรือ ตาม ข้าราชการหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกบริษัทต้องมีตำแหน่งใช่ไหมครับ Best Power เราก็มีตำแหน่งเห็นไหมตำแหน่งแรกเราเป็น
ใช่
member ตำแหน่งแรกก่อนเราเป็น member member คืออะไร member คือซื้อกินซื้อใช้ใช่ไหมครับจากเป็น member เสร็จปุ๊บสะสมครบ 9,000 PV ขึ้นเป็น Mercury นะครับคนที่มาใหม่ยังไม่มีตำแหน่งเขาเรียกว่า member พอเป็น member เสร็จปุ๊บพอเราสะสมคะแนนครบ 9,000 หรือมี 9,000 PV นะครับคุณก็จะขึ้น Mercury ครับคือเข็มเงินคือตำแหน่ง M ครับ เข้าใจนะครับ เขาบอกว่าถ้าสะสมครบ 9,000 PV นะครับเราจะขึ้นเป็นตำแหน่ง M นะครับดูตัวอย่างการสะสมนะครับสะสมก็มีให้เราเลือกอ่ะแล้วแต่เราจะขึ้นคนเดียวก็ได้ 9,000 ได้เลยลงไปติด 9,000 PV เลยก็ได้จริงไหมครับติดได้เลยแต่ถ้าเราจะสะสมบริษัทเราก็มีให้เราเลือกคือด้วยเขามีตัวอย่างการสะสมหรือตารางสะสมให้เราดูเดือนที่1ครับเราซื้อสินค้าใช้ 1,500 ไหมครับ กินดีแนะนำทีมงานทั้งหมดเขาก็ซื้อมา 1,500 ใช่ไหมครับเขาก็รวมคะแนนให้เป็น 3,000 ใช่ไหมครับรวมคะแนน 3,000 เพื่ออะไรสะสมให้เราตรงนี้ให้เพื่อเราให้เราขึ้นตำแหน่งนะครับมี 3,000 ถามว่าคะแนนสะสม 3,000 ใช่ไหมครับเดือนที่1คุณรับโบนัสไปยังครับ รับไปแล้วใช่ไหมครับคะแนนเก็บอยู่ที่คุณไหมครับ
เก็บ
เพราะกระปุก Best Power ไม่มีด้วยนะครับเขาเก็บสะสมให้คุณขึ้นตำแหน่ง Mercury หรือตำแหน่ง M ครับเลยจาก M ไปแล้วห้ามสะสมนะครับเขาไม่ให้สะสมแล้วให้สะสมตำแหน่ง M ตำแหน่งแรกครับอย่าหลงทางอย่าหลงประเด็นนะครับเสร็จมาดูเดือนที่2ครับเดือนที่2คุณซื้อสินค้าใช้ 1,500 อีกจริงไหมครับถ้าคุณไม่แนะนำใครเลย เดือนที่1 1,500 เดือนที่2 1,500 รวมเป็นเท่าไหร่ครับ
3,000
3,000 แล้วบอกทำแล้วไม่ได้ตังค์ แล้วบอกว่าทำไม่ได้ตังค์ ผมก็ถามว่าคุณทำไงที่คุณไม่ได้สตังค์ คุณขยายงานไหมไม่เคยชวนใครเลยติดแน่1,500อยู่คนเดียวทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนั่นนะบอกได้รถได้บ้านได้เที่ยวต่างประเทศเพราะคุณไม่ชวนใครเลยอ่ะคุณอยากทำธุรกิจคุณก็ต้องชวนคนคุณต้องขยายเครือข่ายจริงไหม สมมติว่าเดือนที่สองมี1,500นะครับเดือนที่หนึ่งเขามาซื้อสินค้าใช้สินค้าหมดไหม เขามาซื้อใหม่ไหมครับเดือนที่สองพอเขารู้จักที่ซื้อเขาก็มาซื้อใช่ไหมครับสมมติว่าเดือนที่สองมีคะแนนมา 4,500 4,500 มาบวกกับตัวเราไปเท่าไหร่ครับ 6,000 เดือนที่หนึ่งสะสมไว้ มาบวก 6,000 เป็นเท่าไหร่ครับ
9,000
ขึ้น Mercury ยังครับ
ขึ้น
ขึ้นแล้วเห็นไหมนี่คือการสะสมแต่ถ้าเราทำธุรกิจผมบอกนะครับอย่าสะสมสะสมมันช้าจริงไหมครับแต่ถ้าเราชวนคนชวนคนชวนคนมาอย่างเงี้ยดีกว่าไหม ดีกว่านะครับนี่คือตารางการสะสมของเราตำแหน่งแรกคือตำแหน่ง M ดูครับข้อที่4โบนัสพัฒนาผู้นำ 20% นะครับตำแหน่งทุกตำแหน่งตั้งแต่ Mercury ขึ้นไปจนถึงระดับ Grand Diamond นะครับเขาทำส่วนตัวเท่าไหร่
1,500
ถ้าเป็นบริษัทอื่นตำแหน่งสูงคะแนนส่วนตัวเยอะไหม
เยอะ
คะแนนกลุ่มต้องเยอะใช่ไหมครับแต่นี่ทำแค่ 1,500 เองนี่คือข้อดีของแผนการตลาดของเรานะครับผมก็ทำ1,500ถ้า 1,500 ใครทำไม่ได้ต้องไปทำบริษัทอื่นแล้วนะจริงนะ 1,500 เราทำพี่ว่าทำง่ายนะ โอ้ซื้อกินที่บ้านเดือนเกิน 1,500 คุณว่าจริงหรือเปล่าปากเบาๆเล่าเรื่องดีๆไปหาไปแนะนำเขาได้กำไรรายวันจากการขายสินค้าอีกคุณว่าดีไหมล่ะเห็นไหมครับแต่ทำเบสต้องปากเบาๆเล่าเรื่องดีๆถ้าปากหนักเจอใครไม่พูดเลยอยู่เนี้ยมันก็ไม่ได้นะครับผมเห็นไหมครับทำส่วนตัว 1,500 เขาบอกว่าแค่ทำ 1,500 ทีวี5สายติดตัวเนี้ย1 2 3 4 5นะครับคุณทางบริษัทจะให้ค่าแนะนำคุณส่วนตัว 20% รวมกับค่าที่ติดตัว 14% รวมแล้วเป็น 34% เห็นไหมครับเงินจะมากกว่า 14% เหตุผลเพราะอะไรเพราะเขาให้ค่าแนะนำคุณ 20% 14% คุณจะได้ค่าเป็นคุณเป็น M คุณติดตัว5สายงานอย่างเงี้ยเขาให้คุณ 14% เพียงแค่เงินออกแค่ 1,050 บาทเองนะแต่ถ้าคุณเป็น M ไปแล้วนะครับคุณสร้าง5สายอย่างเงี้ยติดตัวมี 1,500 1,500 ที่ซื้อกินซื้อใช้นะครับคุณจะได้ 34% เฉพาะเดือนเนี้ยเดือนถัดไปคุณจะได้ประมาณไม่ต่ำกว่า 3,000 บาทแล้วแถมได้ท่องเที่ยวไหม เก็บดาวท่องเที่ยวไหมครับดาวที่ไปนี่ติดที่ประเทศจะไปไหนกันครับ เดี๋ยวใครไปเกาะช้างไหมครับยกมือครับเกาะช้างครับปรบมือเกาะช้างครับเห็นไหมครับไปฟรีไหมครับ ถ้าอยากไปฟรีนะครับผมบอกเลย ถ้าอยากทำธุรกิจ Best Power นะครับแล้วไปเที่ยวฟรีกับบริษัทเรานะครับตั้ง5สายได้ครับ เป็น M ก็ได้เที่ยวแล้วทางนี้ทุกเดือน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 คุณได้เที่ยวตลอดคุณเอาไหม เอาไหมครับได้เที่ยวตลอดเลยนะเงินก็ได้เที่ยวก็ได้และเที่ยวฟรีด้วยเพียงแค่ตำแหน่งแรกได้เที่ยวแล้วเห็นไหมครับเที่ยวไหนบ้างดูครับเขาให้จ่ายให้เราในข้อที่5คือกองทุนท่องเที่ยว 6% เห็นไหมครับเที่ยวแถบบ้านเราเนี่ยแถบบ้านเรานะครับรังกาวีวังสุลต่านอะไรพวกเนี้ยนครเวียงจันทร์นครวัดนครธมนะครับเมียนมานะครับแล้วก็ไปที่เกาะรีเป๊ะเราไปกันมานี่เราไปเกาะช้างอาทิตย์นี้วันที่12 13 14ใช่ไหมที่เราจะไปกัน ใช่ไหม ศุกร์หน้าเราจะไปเที่ยวเกาะช้างกันแล้วคุณดูสิเกาะช้างผมไปครั้งนี้ครั้งที่2นะครับสวยมากๆทะเลสวยมากๆเลยอาหารการกินดีมากๆไปฟรีเพราะผมทำผ่านคุณสมบัติไงทุกท่านก็สามารถทำผ่านคุณสมบัติได้ถ้าตั้ง5สายข้างล่างให้ได้และ5สายซื้อกินซื้อใช้ซื้อกินซื้อใช้มี 1,500 1,500 เคลื่อนทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ยคุณได้เที่ยวตลอดเลยอย่างนี้ดีไหมครับเห็นไหมครับเข้าใจไหมครับโอเคครับอันนี้เรานั่งรถ นะครับนั่งรถ แต่ว่าถ้าเราในข้อที่6เขากองทุนท่องเที่ยวต่างประเทศ 11% ที่เที่ยวต่างประเทศนะ 11% ก็จะจ่ายให้คุณแต่ตำแหน่งคุณต้องปรับเป็น แพลทินัมใช่ไหมคือ P คือแพลทินัมแพลทินัมมีโครงสร้าง1 2 3 4 5เห็นไหมทุกโครงสร้างต้องจะขึ้นตำแหน่งหรือจะทำอะไรก็แต่คุณต้องมีโครงสร้าง5สายครับ ต้องมีโครงสร้าง5สายครับยืนพื้น5สายตลอดถามว่าจะเป็นแพลทินัมมี M ติดตัวกี่สายครับ2สายสายเนี่ยจะคนเดียวก็ได้หรือจะรวมคะแนนก็ได้สายที่ 9,000 สายที่ 9,000 แต่ถ้าไม่มี3สายอย่างนี้กินใช้ขึ้นแพลทินัมไหมครับไม่ขึ้นเหตุผลเพราะ ถูกต้องไม่ครบ5สายเพราะนั้นอย่าหลงประเด็นต้องครบ5สายคือมี 1,500 1,500กินใช้กินใช้ จริงไหมครับคุณก็สามารถท่องเที่ยวนะครับ 11% ต่างประเทศนะครับขึ้นเครื่องที่ผมไปมาผมทำปี56ปี57กลางปีนะครับผมเที่ยวเกาหลีนะครับเห็นไหมครับไปฟรีด้วย ทั้งสินค้าไม่มีอะไรเลยมีแค่ 2-3 product เองที่ผมทำผมสามารถไปเที่ยวเกาหลีได้คุณลองคิดดูสิเพราะอะไรเพราะบริษัทเราเขาเอื้ออำนวยให้เรานะครับทำง่ายไม่ยากถ้าเราเข้าใจในแผนการตลาดแล้วทำไม่ยากนะครับคุณได้ดีนี่ขึ้นเครื่องนะครับขึ้นเครื่องเลยนะครับขึ้นเครื่องนะครับแล้วเรามาดูข้อที่7กองทุนรถยนต์จ่ายสูงสุด 25% กองทุนรถยนต์ที่จะจ่ายให้เราต้องเป็นตำแหน่งอะไรครับ Director ใช่ไหม Director มีโครงสร้างกี่สาย5สายเห็นไหมทุกอย่าง5สายหมด เมื่อก่อนเป็นอะไรครับกินใช้ใช่ไหม 1,500 1,500 1,500 1,500ทำอย่างไรจะเปลี่ยนจาก 1,500 ให้เขาเป็น M ให้ได้ งานเราคือต้องบริหารองค์กร เราต้องบริหารเขาเพื่อให้เขาอยู่กับเราแล้วเขามีรายได้ จริงไหมครับถ้าเขาอยู่กับเราแล้วเขาไม่มีรายได้นานๆไปเขาก็เลิก เพราะทำแล้วไม่ได้จริงไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับนะครับเรามีโครงสร้างจาก 1,500 ให้ความเรียนก็เปลี่ยนให้เขาเป็น M ไม่ได้ต้องพา 1,500 5 คนมานั่งฟังอย่างนี้5 คนเลยแล้วเดี๋ยวเขาเข้าใจเสร็จจาก 1,500 เขาจะเปลี่ยนตำแหน่ง M เปลี่ยนเป็นตำแหน่ง M ได้ไงเพราะเขาฟังแผนการตลาดเขาเข้าใจจริงไหมครับ M ก็มีกี่สายงาน1 2 3 4 5แต่ละสายต้องมีคะแนนเท่าไหร่ครับ 9,500 สายใช่ไหม 9,500 สายถึงจะขึ้นตำแหน่ง director ถ้าผมเป็น director กีฬาพรครับกำลังนั่งกดไลน์อยู่เลยนะครับโอเคเห็นไหมครับต้องมี 9,000 9,000 คุณไม่ได้ทำคนเดียว เขาได้ทั้งองค์กรให้คุณนะครับดีไหม
ดี
คุณไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวแต่ให้คุณขยันหาคนให้คุณขยันสร้างเครือข่ายเท่านั้นเองเพราะรายได้มาจากการสร้างเครือข่ายรายได้ของเราจะมาจากการสร้างเครือข่ายเขาทำเขาได้ของเขา เราก็ได้ของเราแต่เราไม่ได้เอาจากเขาเราได้จากบริษัทเพราะเราได้บริษัทให้ค่าพัฒนาผู้นำเราให้ค่าโฆษณาเราต่างๆอยู่ที่ตัวเราหมดเราไม่ไปเกี่ยวกับเขาเลยบางคนบอกกูไม่ทำเหมือนมึงได้ เคยเจอไหม พี่เคยเจอใช่ไหมเจอที่ไหนไม่ใช่เบสนะพี่นะเออใช่ไม่ใช่เบสไม่ใช่เบสถ้าเบสไม่มีอะพี่
ไม่เคย เขาพูดแบบ
เออ
ทำแล้วคุณได้
ทำแล้วคุณได้ใช่
เจอแบบ
แสดงว่าคนที่คนพูดนะแสดงว่าคิดลบนะ
ละลายที่
คิดลบพี่ถ้าพี่เจอคนคิดลบพี่จะเข้าใกล้หรือหนีห่าง พี่จะเข้าใกล้เขาหรือหนีห่างเขา
ถ้าคิดมันก็ต้องอยู่ทัศนคติ
ถ้าเป็นผมนะถ้าคิดลบผมหนีห่างเลย
ผมก็
เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ลบตามมันด้วย
แต่ยังว่า
เพราะฉะนั้นเราต้องเจอคนคิดบวกนะครับคนคิดบวกดีไหม
ดี
เขาคิดแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นน่ะ
ใช่
ก็คิดแต่เรื่องดีๆเพราะนั้นวันนี้ครับบวก ฟังผมให้ดีนะ บวกลงข้างล่าง ลบขึ้นข้างบนเข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ เข้าใจว่าบวก ลงล่าง ถ้าเราเป็นผู้นำเรามีสิ่งดีเราคิดบวกใช่ไหม
ใช่
เราต้องลงกับลูกทีมเราหรือ sideline เรานี่คือเขาเรียกว่าคิดบวกแต่ถ้าไปเจออะไรเรื่องลบๆมานู่นนี่นั่นให้ขึ้นหาแม่ทีมแม่ทีมเหมือนกระโถนอะไรก็ ตรงไหม ผมเป็นวิทยากรที่พูดตรงๆนะ ไม่งั้นผมไม่ได้เป็น guest speaker คนแรกของประเทศไทยหรอกครับเพราะผมพูดตรงเห็นไหมครับ เรื่องจริงนะครับผมไม่เก่งนะครับแต่อาศัยว่าทำงานเยอะ ลงภาคสนามเยอะเจอคนเยอะคุยกับคนเยอะนะครับถึงมีวันนี้ได้ถ้าผมเจอคนแล้วผมไม่พูดไม่คุยไม่ลงภาคสนามเลยผมจะมีวันนี้ไหม ไม่มีครับเพราะนั้นวันนี้ครับสิ่งที่คุณเห็นคุณต้องเชื่อมั่นเลยว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จได้เขาไม่ได้จับฉลากมาครับเขาทำด้วยหยาดเหงื่อของเขามาถึงมีวันนี้ได้นะครับจงภูมิใจว่าเรามาอยู่ในองค์กรที่ดีและรวมกันแล้วนะครับที่ Best Power ดีที่สุดผมบอกได้เลยนะครับทุกท่านเป็นคนเก่งทุกคนเอาความเก่งของท่านทุกท่านเอามาใช้ในงานเบสเพราะว่ามันเป็นธุรกิจของเราจริงไหมครับ
จริง
มาเอาความเก่งมาใช้ได้นะครับก็